เสร็จเรียบร้อยครับงานซ่อมสะพานสายหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้รื้อสะพานสายขึ้น ติดกลับใหม่แล้วก็ใส่ pin lock สะพานนะครับทำการเปลี่ยนสายใหม่ setup ใหม่นะครับทำองศา saddle ปรับจูนกีตาร์ให้ใหม่ทั้งหมดครับ fret ต้นคอส่วนไหนไม่ดีส่วนไหนที่ต้องแก้ไขทาง shop ทำการรื้อเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ปรับ slope ทำองศาให้ใหม่ สายใส่เป็น 11 D'Addario ครับ เซตมาแล้วเสียงดีนะครับ กีตาร์เขาเสียงเปิดดีมาก กีตาร์แคนาดานี้แบบดีนะครับ นี่ action นะครับ 0.090 ครับ 1E 0.07 นะครับ เล่นสบายนะครับ ตีคอร์ดมันเกาคอร์ดได้นะครับ ปรับแก้แล้วก็จะดีนะครับ ซ่อมอะไรที่มันไม่ดีไม่สมควร ทาง shop ก็ลบจุดผิดพลาด ลบจุดที่มันไม่ดีของกีตาร์ตัวนี้ทิ้งไปทั้งหมดแล้วนะครับ